สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ ในที่สุดนะครับ season 3 Reload นะครับ ก็ใกล้เข้ามาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า season 3 Reload เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย หลักๆเลยนะครับก็จะเป็น map ใหม่นะครับที่ชื่อว่า Haven นะครับเป็น map 6v6 นะครับใครที่เล่น Standard Playlist นะครับผมของ Black Ops 6 เนี่ยก็จะเจอ map นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ มันจะอยู่ใน rotation ปกติเลยนะครับผมจริงๆ map นี้เป็น map ของ Sledgehammer ที่ตั้งใจทำไว้ให้ Modern Warfare 3 แต่ว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะครับก็ถูก push มาใน Black Ops 6 นะครับผมในที่สุดนะครับเราก็จะได้เล่น map นี้กันสักทีนะครับใน Black Ops 6 map ต่อมานะครับผมก็จะเป็น map ที่ชื่อว่า Signal นะครับ เป็น map ที่ base อยู่ใน playlist ของ Face Off นะครับผม 2v2 หรือ 6v6 นะครับผม ใครที่ชอบเล่น Face Off โหมดที่ไม่มีพวกแบบ Score Streak อะไรอย่างงี้ ไม่มี UAV ไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรมา ตัว map เนี่ยจะมีจากที่ดูนะ มันจะมีพวกแบบดำน้ำอะไรค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าใครเป็นสายแบบเป็นสายขอมดำดินเงี้ย <laughs> ก็น่าจะชอบกันนะครับผม map ต่อมานะครับผมก็จะเป็น map Nuketown นะครับผมแต่เอามา reskin ใหม่นะครับ ใส่พวกความเป็นแบบ 420 อะไรเงี้ยเข้าไปนะครับปุ้นๆหน่อยอะไรอย่างงี้ จริงๆ อันนี้ไม่อยากนับว่าเป็น map ใหม่หรอก แต่ว่ามันก็เป็นการ reskin อะไรเงี้ยเนาะเอาให้มันเข้ากับอีเวนต์นะครับ ใครที่เป็นแฟนของดาราที่ชื่อว่าเซธโรแกนนะน่าจะเห็นน่าจะอ๋อเลยถ้าเห็น คนเนี้ยซึ่งคนเนี้ยเขาจะอยู่ใน Event Pass นะครับ ประจำ season 3 Reload นี้นะครับผม เขาชื่อ host seth Rogen นะครับผม Event Pass นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง Event Pass นะครับ จะแบ่งเป็น2 tier นะครับ ก็คือ free tier นะครับ แล้วก็ จ่ายเงิน tier แบบจ่ายเงิน แต่ว่าจ่ายด้วยCOD Point ราคาน่าจะเท่า Battle Pass นะครับผม ใครสนใจก็ไปตำกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามองเรื่องความคุ้มก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าปกติ skin เหล่านี้เขาขายกัน 2,400นะ แต่นี้เราได้ 2 skin เลยนะครับผมก็อย่างที่บอกครับ ใครชอบเซตโลแกนนะครับ ก็ไปตำกันได้สำหรับ tier ที่เป็นฟรีนะครับ เราก็จะได้ปืนอาวุธใหม่มาด้วยนะครับผมเป็นปืน SMG นะครับ รวมไปถึง ตัว Operator อันอีกอันหนึ่งนะครับ Casual Op นะครับผม มาในส่วนของอัปเดตด้าน gameplay กันบ้างนะครับผม หลักๆเลยก็จะเป็น perk นะครับ perk ใหม่นี้นะครับมีชื่อว่า Vendetta นะครับ ซึ่งหลักๆการทำงานของ perk เนี้ยก็คือ เวลาที่เราโดนศัตรูฆ่านะครับผม อพอเราเกิดมาเนี่ยมันจะ mark ศัตรูไว้ตรงนั้นเลย แต่ว่ามันจะไม่ได้ mark แบบไอเป็น wallhack สีแดงนะ มันจะ mark ตำแหน่งแถวๆนั้นนะครับผม เราก็รีบวิ่งไปเก็บไปฆ่าคืนได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราฆ่าคืนได้เราได้คะแนนโบนัสเพิ่มนะครับผม นอกจากนี้นะครับ perk Vendetta เนี่ยก็ยัง counter perk ของอะไรนะ ที่ชื่อว่าอะไรนะ The Vigilance อะที่เวลาเป็น wallhack ขึ้นมา เออ อันเนี้ย ผมว่าดีมาก ระบบเกิดมันค่อนข้างแย่ บางทีเกิดมาเจอศัตรูเลยนะ เราก็มีโอกาสที่เราจะไม่โดนมันวิ่งมาเข้าใส่อะเพราะมันเห็นเรา wallhack อะถ้าเราใช้ perk Vendetta perk นี้น่าสนใจครับผม แล้วก็จะมีส่วนของปืน SMG ใหม่นะครับผมชื่อว่าปืน Ladra นะครับผมเป็นปืน SMG กระสุนประมาณ 38 นัดนะครับผมปืนนี้ได้มาจาก Event Pass ครับที่เมื่อกี้ผมมีพูดถึงไปนิดนึงนะครับผม tier ฟรีก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ แค่เราเล่นไปปกตินะครับ ปืนมันจะคล้ายๆกับปืน Spectre ใน Black Ops ภาคหนึ่งอะรูปทรงเนี้ยเหมือนเลยนะผมคิดว่าน่าจะ OP อยู่ เพราะส่วนใหญ่pattern ของเกม Black Ops 6ในเวลาอาวุธใหม่มานะส่วนมากนะ ส่วนมากก็คือปืนมันจะค่อนข้างดี ต่อมานะครับผมเป็นของแต่งปืนที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ทุกคนอาจจะจำปืน Goblin MK2 ได้ใช่ไหมปืนที่มันยิงทีละนัดอะเนาะเออบางคนไม่ชอบปืน semi เนี่ยก็อาจจะไม่ชอบไม่เล่น คราวนี้เว้ยมันมีของแต่งใหม่ มันแปลงปืนนี้ให้เป็นปืน fully automatic นะครับผมปืนยิงอัตโนมัตินะครับผม ไม่พอนะครับผม มีในส่วนของเขาเรียกอะไร explosive rocket ammunition กระสุนแบบจรวดอะกระสุนจรวดอะเป็นกระสุนระเบิดอะแล้วยิงรัว ผมนี่ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวรอดูกันมาว่าจะเป็นยังไงจะดีไหม ซึ่งเจ้าตัวของแต่งชิ้นนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับ สามารถเก็บได้จาก Event Pass นะครับ tier ฟรีเก็บได้เหมือนกัน จริงๆ หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก Limit Event Limit Time Mode อะไรเงี้ย เป็นพวกโหมดแบบโหมดใหม่ๆ อะไรเงี้ยที่เขาจะอาจจะเอาเข้ามาจำกัดเวลา อย่างเช่นพวกโหมด Third Person อย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบโหมดอื่นๆ อีกมากมายเลยก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูได้ครับผม หลักๆ นะครับผมก็อาจจะขออนุญาต cover เฉพาะในส่วนของ Black Ops 6 Multiplayer ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่น Warzone แต่จริงๆ เนี่ย Warzone เนี่ยก็จะมีอัปเดตอีกเช่นกันนะครับผมก็อาจจะลองไปเล่นดูนะครับผม ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ cover ในส่วนนี้นะผมไม่ค่อยรู้จริงๆ ไม่ได้เล่นเลย คือแบบ0ชั่วโมง <laughs> แทบไม่ได้เล่นเลย <laughs> จริงๆ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ ก่อนจบคลิปเนี่ยก็คือ ผมเล่นมาก็โอ้เลเวลเยอะ แล้วก็เล่นมาแบบบ่อยมากๆ เล่นมาน่าจะถ้ารวมๆกันแล้วเกิน1,000ชั่วโมงแน่นอนเออสิ่งหนึ่งที่ Black Ops 6 มันยังไม่ปรับสักทีนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ค่อนข้างหัวเสียเลย ก็คือจะเป็นเรื่องในส่วนของจุดเกิดนะครับผมอาจจะด้วย map เล็ก หรือแบบอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่คือแบบจุดเกิดอะแย่มากๆเลยนะ <laughs> ผมก็ยังคงบ่นอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับนะครับจนผ่านมา3ซีซั่นแล้วจะไปซีซั่น4แล้วนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามนะครับเกมมันก็มีความสนุกของมันนะครับ ค่อนข้างที่จะ anti camp อยู่นะครับคนที่เล่นแคมป์เล่นเนี่ยห้ามยืนอยู่ที่เลยเพราะว่าจุดเกิดแม่งเด้งเป็นลูกบอลเลยนะ โดยเฉพาะด่าน extraction นะครับผม แล้วก็ด่านอื่นๆนะครับ มีอีกหลายด่านมากที่จุดเกิดแบบมัวซั่วไปหมดเลยนะครับ ยิ่งเจอทีมเก่งๆนะแล้วแบบดักจุดเกิดนะคือแบบเรียกได้ว่าเกิดมาเจอศัตรูเลยอะ เวลาเจอแบบนี้หัวร้อนมากบอกเลยนะครับ นอกนั้นก็โอเคครับผม Omni Movement อะไรอย่างงี้ไม่ได้ข่าวว่าเขาจะไม่เอาไปไม่มีระบบ Omni Movement ในภาคต่อไปละเอออันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันจะทำให้เกมสมดุลขึ้นก็โอเคนะครับผมไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าฟีเจอร์นี้ผมว่ามันก็โอเค มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นของแถมเป็นจิ้มไปนะครับ แต่ จุดหนึ่งนอกจากจุดเกิดนะ ก็เป็นพวกเรื่อง skin นะเรื่องอะไรเงี้ยที่ผมว่ามันหลุดโลกไปหน่อยนะ อันนี้ไม่ได้เฉพาะ Black Ops 6นะ ผมว่าเป็นทุกภาคเลย ค่อนข้างหลุดโลกไปทาง Fortnite มากๆเลย ผมชอบ skin ธีมแบบ Delta Force อะแบบยังคงมีความเป็นแบบแฟนตาซี ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังอยู่ในธีมของทหาร ยังอยู่ในธีมของสงครามนะครับผมอาจจะไม่ต้องแบบ milsim อะไรขนาดนั้นนะแต่แบบขอให้แบบมันยังอยู่ในธีมทหาร นะครับแต่อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะผมไม่ได้บอกว่าเกมไม่ดีเลยนะครับผม ใดๆผมก็ยังเล่นอยู่เนี่ยก็เกมหมาเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าสมมติชอบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ Arc TJX ด้วยนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะพยายามเข้ามาทำอัพคลิปเยอะๆนะครับผมช่วงนี้ผมก็จะ cover เฉพาะในส่วนของ Black Ops 6 แล้วก็Delta Force อยู่นะครับผมผมก็ชอบเล่นพวก FPS เหรอเป็นช่องเกี่ยวกับเกม FPS ยังไงก็ฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ